เอาเลย
เออ
Everybody fucking jump!
โอเคครับ ก็อยู่ผม tp racing นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเอาท่อเวฟ110ไปใส่ X Max 300 ครับ ไปดูกันว่าเป็นไง ไปดูกันเลย ไป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เอาท่อเวฟใส่ X Max ลองดูมันจะเป็นยังไง
ต่อเวฟ110เวฟ110นะครับ นี่เอาเดี๋ยวปลายใส่
นอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมา
ทำไปทั่ว
รอดูมันจะเป็นไง โอ้โหหลอนยังวะ เสียงจะเป็นยังไงวันนั้น
จักวะ <laughs> ถ่อเวฟใส่อีกแม็ก
แล้วว่าไป
เสียงจะเป็นยังไงวะ
แต่โอเคใส่กันเลย
ไม่รู้วะ
ใส่ได้
ไม่เปิดไฟหน้าบ้านเลย
ยังวะ เปิดไฟได้
อู้หลอนยังวะมีผ่านวะ
นี่เดียวพา นูตัดตัวแล้วคลิปนี้
เลย
อ่ะสรุปก็ไม่ซื้อข้าวเดิม
เล่งเอาเล่งเอา
โอ้โหถอดเดิมเนี่ยตำรวจไล่ครับเมื่อกี้เนี่ย คือกูหลอนคิดเองก็มีหลอน
มึงไปทางบ้านตำรวจเขา
เออกูไปทางบ้านตำรวจ
เออเขากลับบ้านกัน
ไม่ขับมาอ่ะตามกูนะโอ้โหกูขับเข้าป่าแม่งมีแต่ป่าไว้
เวลานี่เขากลับบ้านกัน
ร้อนหนักแล้ว
อาการ
ชุดเต็มยศได้แล้วเว้ย กูโคตรกลัวเนี่ย ท้ายก็ไม่พ้นของเดิมสูง
ทำไมวะ
บิดไม่มันเหรอครับไม่มันเท่าตัว
มันไม่จวดนะ
เปลี่ยนใส่ท่อเดิมแล้วนะ ไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันไม่เรื่องว่ะ
มันจะจวดวะ อย่าหาทำ
หาตั้งแคมป์บ่ครู
ฮะ
หาตั้งแคมป์นอน
เออว่ะ
ตุลาเนี่ย
ว่าจะไปเยอะ ยังสิมวนเนาะ เนาะ
นี่เด้ หาบ้าน
เออว่ะ
ตั้งแคมป์
ตอนนี้อยู่เขาค้อไปแล้ว นี่มัน ตั้งชื่ออะไรดีวะ น้องเรือกาหลาดเนี่ย
ช่างโน้ต
บายสร้างโน้ต
เสาโคตรดี
ช่างโน้ตอะไรเหลือ ทำอะไรวะ ถอดท่อ เออ ถอดท่อวิ่งกันนะ
ใส่ได้ไหมเฮ้ยพอดี
พอดีไปเลย
อ้าว
ไอ้เหี้ย สูตรไหนเนี่ย
ต้องฟังเสียงต้องฟังเสียง
มาลองฟังเสียงลองฟังเสียง
อย่าหาทำ
ดูกูจับไปให้ ดูจิกระเด็นว่ะ เอา
เราคัดตั้งครู
เขาตั้งคู่ขึ้นก่อนเดี๋ยววืดชนกำแพงนะมึง อ๋อ
เดี๋ยวปิดโหมดนี่ก่อน ปิดโหมดรอบหมุนก่อน
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยดังเถอะวะ เดี๋ยวลองบิดดูเฮ้ยเนี่ย อุ้ย แม่งโคตรดัง กูว่ามันใส่เข้าไปโรงงานเลย
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ลองเบิดดิลองเบิดป้าดป้าด โอ้
อ้าวเลย
เอาดิ ไอ้เหี้ย โคตรดัง
ได้
ไอ้เหี้ย
โอ้ สุดแหละ
เฮ้ยดังดีว่ะ
ทรงก็ได้อยู่นะ
เฮ้ยส่งได้เลยยึดเอาของยึดต่อเข้าไปทำงาน เป็นไงขอลอง ดังจริงดังจริง
ดัง
ดังชิบหายเลย ไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยว
เออ อู้เหี้ยโคตรดัง
แตกขึ้นมา
โอ้พ่อจบคลิปจบคลิป
จบคลิปครับ